โอ้ใส่ของโอ้ โอ้รุดชนะใส่แค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ โอ้ดิ้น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 แรงครับดิ้นแรงครับดิ้นแรงคันเบ็ดครับ ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ดครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมายามเบ็ดครับนี่ครับ ไม่รู้ว่า จะพอมีตัวให้เราได้รอดแห้วไหมนะครับ มาลุ้นมาชมไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้เหยื่อก็ยังเรียกแขกดีอยู่ครับนี่ครับ เป็นเบ็ดที่เราไหลเราเองครับทำเองครับ นี่ครับ มาแถวนี้ครับนี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ครับยาวไปโน่นเลยครับ ยาวไปทางโน้น แล้วก็มีใส่อยู่นั่นอีก3ขันนะครับ เป็นเหยื่อลูกปลานิลทั้งหมดครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ เหยื่อก็ยังเรียกแขกดีอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับยังดิ้งนิ่งนิ่งนิ่งเลยครับนี่ครับ เหยื่อก็ยังเรียกแขกดีอยู่ จะได้ตัวมันเนี่ย ยังเรียกแขกดีอยู่ครับนี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ปลานิลไซส์ค่อนข้างใหญ่ครับ หาเหยื่อไม่ได้ครับ จะไปขุดไส้เดือนก็ ไม่ทันครับเมื่อวานนี้กลับมาค่ำครับ จะมีให้สักตัวไหม ตัวนี้เป็นไงครับ โอ้ตัวนี้หลุดครับ หล่อนไปวัด <coughs> นี่ครับอันหนึ่งโอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูครับคุณผู้ชม โดนเขาให้แล้วไงครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ นี่ครับคุณผู้ชม ไซส์ค่อนข้างใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวขอถอดเบ็ดก่อน โอ้ไซส์ค่อนข้างโอ้ โอ้ รุดชนะสุด ไซส์ค่อนข้างโตคุณผู้ชมครับ โอ้ ไซส์ค่อนข้างโตคุณผู้ชม โอ้ โอ้ลูกนี้ครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ครับนี่ครับได้มาแล้วหนึ่งครับคุณผู้ชมไซส์ใหญ่เลยครับ นี่ครับ อุ้ย มันครับมัน ได้มาแล้วหนึ่งครับได้มาแล้วหนึ่ง ได้มาแล้วหนึ่งครับได้มาแล้วหนึ่ง ไปดูต่อครับ5 6 7 7แล้วครับได้มาแล้วหนึ่งแต้มครับ อุ้ยตัวนี้มันปลาตัวเล็กหรือเปล่าคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันคาบซิดขึ้นมาหมดเลยครับ คันข้างหน้าเป็นกล่อมๆลงครับคุณผู้ชม เบ็ดเราเบอร์ใหญ่ด้วยครับแล้วก็ใช้ลูกปลานิลตัวค่อนข้างโตครับ ตัวนี้มีอาการนะคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มีตัวหรือเปล่าครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ ยังอยู่หรือเปล่าครับ โอ้อยู่คุณผู้ชมอยู่ครับอยู่ ตัวแค่ไหนไซส์แค่ไหนครับคุณผู้ชมไซส์แค่ไหนครับ ไซส์แค่ไหนครับคุณผู้ชมครับ โอ้ดิ้นแรงครับดิ้นแรงครับดิ้นแรง โอ้ยปลาดุกครับคุณผู้ชม โอ้ยปลาดุกก็กินลูกปลานิลเหมือนกันครับคุณผู้ชม โอ้เอาไงดีครับทีนี้ ปลาดุกก็กินลูกปลานิลเหมือนกันครับ นี่ครับ ผมจะเอาออกยังไงเนาะทีนี้ มาคนเดียวด้วย เดี๋ยวผมขอเก็บปลากันครับ ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ดครับ ดูคันเบ็ดครับดูคันเบ็ดครับ มันไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ย เวรกรรมนะครับ งูมากินของเราครับโอ้ย โอ้ย เวรกรรมนะครับโดนงูครับ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยใจเลยครับคราวนี้ ครับคุณผู้ชมครับ มาลุ้นกันต่อครับเหยื่อก็ทำหน้าที่เรียกแขกดีนะครับนี่ครับ คันสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม อะไรขาวๆคุณผู้ชม โอ้ โดนอยู่ครับคุณผู้ชม เสร็จบักกล้องดองครับคือใจเสาะแท้ นี่ครับโดนอยู่ครับ โอ้ย หรือว่าคันเบ็ดเราแข็งไปคุณผู้ชม ปลาตัวไม่โตครับ เสร็จบักกล้องดองครับอ่ะ สรุปยอดวันนี้ครับ ได้2ช่อนครับ1ดุกครับอ่ะ27คันครับใส่เบ็ดมา27คันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับทีมงานบ้านนอก Station ครับ มาใส่เบ็ดทุ่งกุลาร้องไห้นะครับให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ